สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พามาดูการกั้นห้องด้วยประตูกระจกบานเลื่อน แบ่งเป็นสี่บานนะครับ การกั้นห้องก็ทำได้หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านนะครับ ไม้หรือปูนนะครับ หรือกระจกนะครับ แต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสีย ต่างกันไป แล้วก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเรานะครับ โครงการแต่ละโครงการก็เขาก็จะ ลดต้นทุนนะครับ ทำเป็นห้อง ใหญ่ๆเอาไว้นะครับ ไม่ได้กั้นมาให้เรานะครับนั้นเราก็ต้อง เสีย ค่าใช้จ่ายในการกั้นห้อง เองนะครับ นั้นเราเวลาเราซื้อบ้านเราก็ต้องดูด้วยนะครับ อันนี้ที่บ้านผมกั้น ห้องเพราะว่าแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นนะครับ เวลาทำกับข้าวแล้วก็ เรื่อง แอร์ไม่เย็นนะครับ พอกั้นให้ช่างมากั้นห้องแล้วก็ หมดปัญหาเรื่องกลิ่นนะครับ แล้วก็ แอร์ก็ เย็นขึ้นนะครับ อันนี้แบ่งเป็นสี่บานนะครับ สามารถเลื่อน เปิดปิดได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบนี้ก็ลองทำดูนะครับ งบประมาณ ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วแต่ว่าเราเลือกช่าง ได้ราคาเท่าไหร่นะครับ ตกลงกับช่างที่ราคาเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ ไว้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ